เดี๋ยวเราจะมาดู เกี่ยวกับการลบเสียง Hum ผมจะใช้ไฟล์นี้เป็นตัวอย่างนะ ลองฟังเสียงที่มันยังไม่ได้แก้ไขกันดู ได้ยินเสียง Hum ไหมฮะ เสียง Hum ชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไข ไปตรงนี้เลยครับ ขวามือมุมข้างบน คลิก Repair Assistant แล้วก็ไปที่ Music แล้วก็ เสร็จแล้วก็มา Start Analysis ให้มันประมวลผลสักครู่ แล้วเรามาดูกันนะ นี่คือต้นฉบับ A นี่คือทำแล้ว B เองเลยฮะ เห็นไหมฮะ เราก็เลือกอันที่เราคิดว่ามันโอเคแล้ว ผมจะลองเลือกอันที่เป็น B นะ เสร็จแล้วถ้าพอได้แล้วก็ O render ไปเลยครับ เห็นไหมฮะ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหม ลองฟังดูนะ เห็นไหมฮะ ผมจะ undo กลับไปนะ ดูก่อนที่จะ จัดการ render มัน undo ครับ undo กลับไปครับ เห็นไหมครับ เห็น wave มันที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหม render อีกทีให้เห็น อันนี้พอ render ปั๊บก็คือทำงานละ เห็นไหมเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมฮะแล้วลอง play ดูนะ อันนี้คือส่วนที่ยังไม่ได้ทำ ส่วนอันนี้คือส่วนที่ทำไปแล้ว ได้เห็นความแตกต่างเลย อันนี้คือส่วนที่ทำแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทำ โอเค หรือจะทำอีกวิธีหนึ่งcancel กลับไปครับ undo กลับไป undo กลับไปแล้วนะ กรณีที่เราไม่ใช่ตรงนี้ เรารู้แล้วว่าเราจะลบเสียง Hum เราก็เลือกไป หรือจะเลือกทั้งหมดก็ได้ ถ้ามันทั้งเพลงทั้งลาย ก็แล้วแต่ครับ ผมจะทำสั้นๆให้ดูเห็น จะลบ Hum ใช่ไหม ไปที่ De Hum ครับ DE หรือไม่ก็คลิกขวาก็ได้ครับ Learn Learn แล้ว เสร็จแล้วก็ ไปที่ De Hum ครับ Compare ครับ กด Compare ตรงนี้ แล้วเราจะเห็นว่ามันในนี่ไปแล้ว เมื่อกี้มันประมวลผลไปแล้ว ฟัง Original อยู่นะฮะ ฟังตอนที่ยังไม่ทำนะ อันนี้คือก่อน เสร็จแล้วมาฟังที่มันจัดการให้เราแล้ว เห็นไหมฮะ เห็นไหม Original อันนี้ทำแล้ว โอเคไหมครับ พอได้แล้วก็ Render กดเหมือนเดิม จบ แค่นั้นแหละครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อครับ คราวนี้เราจะมาดูการ ลบเสียง ที่มันพับ พวกพอพานอะไรนะพวกเนี้ย ประมาณแบบ อย่างเงี้ยเวลาเราอัดเสียงร้องใช่ไหมฮะบางทีมันก็จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ไมค์ที่ บางทีก็อาจจะไม่มี pop shield อะไรเงี้ย มันก็จะเกิดเสียงที่พวกพอพานอะไรเงี้ยที่มันจะ เข้าใจใช่ไหมครับ เรามาดูครับว่าเราจะแก้มันยังไง เวลาเราเจออย่างนี้ ลองฟังไฟล์นี้ดูครับ
Ever seen a rapper try to pay his way through college, buying food and all your books?
เห็นไหม
What have you?
เห็นไหมเห็นไหม มันจะอยู่แถวๆช่วงล่างๆเนี่ยเรามาดูกันด้วยครับ คลิกตรงนี้ครับปุ๊บแล้วก็ ลากไปดูครับแล้วเดี๋ยวมาฟังตรงที่เราเฉพาะตรงที่เราลาก กดปุ่มเพลย์ตรงนี้
Ever seen a rapper try to pay his way through college, buying food and all your books? What?
เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะเอามันออกตรงนี้ เราจะเอามันออก ไปที่ตรงนี้ครับ De-Plosive De-Plosive คลิกมันขึ้นมา จริงๆมันมี preset ให้มันนะ มี preset แต่ผมจะปล่อยมันไว้ ผมจะใช้ของมันเนี่ย ที่มันตั้งมาเนี่ย render ไปเลยครับ เรามาดูครับ
Ever seen a rapper try to pay his way through college, buying food and all
เห็นไหมฮะ
your books?
หายไปแล้ว
Ever seen a rapper try to pay his way through college?
หายเลยใช่ไหมครับเรามาดูครับก่อนและหลัง อันนี้คือก่อน เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ออกให้ดูเห็นชัดๆ อันนี้คือ original นะ ฟังฮะ
Ever seen a rapper try to pay his way through college buying food and all your books? What have you broke by
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
next?
เดี๋ยวผมจะ undo มันไปก่อน undo ไปก่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นที่มันโผล่ขึ้นมาไหมผมจะทำตรงนี้ให้ดูอีกที ให้มันประมวลผลอีกทีอ่ะเรามาดูครับ original ก่อนทำ
Ever seen a rapper try to pay his way through college buying food and
เห็นไหมยังอยู่ แล้วดูอันที่หลังทำนะครับ สังเกตที่จอนะฮะ มันจะมีบางส่วนที่หายไป อันนั้นคือเสียงพับพับนั่นแหละ เห็นไหมเห็นไหม original อันนี้คือทำแล้ว แล้วลองฟัง
Ever seen a rapper try to pay his way through college buying food and all your books?
โอเค ใช้คำสั่ง x the explode ครับ the explosive ไม่ใช่ x สิ <laughs> แหมอะไรเนี่ยมั่วเลย Deplosive ครับ ใช้จัดการไอ้พวกเสียงป๊อปป๊อปป๊อปที่มันเกิดจากตอนอัดมาเนี่ย พวกพอพานพวกเนี้ย โอเค ต่อไปครับ
ใครจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำไม่ง่ายได้ งานที่คนอื่นมองว่าดีแสนสบาย ไม่ต้องตื่นเช้าดิ้นรนไปพบผู้คนที่วุ่นวายแต่ความจริง
โอเค ลองเอาผมจะเอาเสียง เอาไว้เสียงร้อง เอาเฉพาะเสียงร้องกับเสียงดนตรีนะ เสียงร้องกับเสียงดนตรี นอกนั้นผมจะเอามันลง จะลองดู ลองมาทำกันครับ ผมจะเลือกเฉพาะช่วงนี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็มาทางด้านขวามือครับ Music Rebalance Music Rebalance คลิกครับคลิกขึ้นมาเลย เปิดมันขึ้นมา ผมจะเอา voice นี่ก็คือเสียงพวกเสียงร้องนะฮะ แล้วก็ผมจะปิดเบสลงไปเลย percussion ก็เป็นพวกเสียงกลองพวกนี้ other ก็จะเป็นพวกเสียงเครื่องดนตรี เดี๋ยวผมจะลอง compare ครับ กด compare จะได้ดูก่อนและหลัง ให้มันประมวลผลแป๊บนึง เสร็จแล้วเรามาดูกันครับว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไง ผมจะให้ฟัง original ก่อน
ใครจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำไม่ง่ายได้ งานที่คนอื่นมองว่าดี แสนสบาย ไม่ต้องตื่นเช้าดิ้นรนไปพบผู้คนที่วุ่น
โอเค แล้วเรามาฟังที่หลังจากทำแล้วนะครับ
ใครจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำไม่ง่ายได้ งานที่คนอื่นมองว่าดี แสนสบาย ไม่ต้องตื่นเช้าดิ้นรนไปพบผู้คนที่วุ่นวาย แต่ความจริงนั้นไม่ใช่เลย
เห็นไหมฮะ อันนี้อยู่ที่ไฟล์ด้วยนะฮะ อยู่ที่ไฟล์เพลงที่ได้มาด้วยว่า มันได้มาจากไหน แหล่งไหน อยู่ที่การ mix มาด้วยล่ะ ว่าเขา mix มายังไง บางทีมันตัดแล้วมันก็เกลี้ยงเลย แต่บางทีมันก็จะมีโผล่มาบ้าง อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าเพลงมันทำสำเร็จมาแล้วเราจะมาให้มันได้ 100% คงเป็นไปไม่ได้ครับ นอกจากเราจะไปทำตั้งแต่ต้นทาง ให้ดีก่อน โอเค เดี๋ยวจะลอง เอาพวกเสียงอย่างอื่นบ้างนะ สมมติผมจะเอาเสียงร้องออกหมดเลย ลองใหม่ครับ ที่เดิมเลยนะ ผมจะไม่เอาเสียงร้องเลย ให้เหลือแต่เสียงดนตรีอย่างเดียว คอมแพร์ครับ ให้มันประมวลผล ที่ผมกด compare เนี่ยเพื่อจะเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างก่อนและหลังทำ เห็นไหมฮะ เห็นผมคลิกไหม พอผมคลิกที่ Original Audio มันก็จะมาเต็ม พอผมไปคลิกที่ Music Rebalance Testing อันนี้คือตัวที่ทำแล้ว เห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมครับ เรามาดูมาฟังกันว่า
ใครจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำไม่ง่ายได้
โอเค หลังทำแล้ว เห็นไหมครับ ลองไปเล่นกันดูครับ